oneD สนุกฟรีดีทุกวัน
oneD โหลดฟรีได้แล้ววันนี้
โอ้ต้องบอกอย่างนี้ครับคือผมก็จะบอกทุกๆ ครั้งแหละว่าคือตอนเนี้ยคืออย่างตอนก่อนเนาะช่วงนั้นมันโควิดแรก ๆ เลยอะที่ตอนนั้นคือมันไม่มีใครมีงานเลยครับแล้วเราก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันตอนนั้นเนาะแล้วมันก็เอ้ยได้ไปถ่าย YouTube ได้ไปสถานนี้นะสถานที่นี้ด้วยกันมันก็จะมี moment ต่างๆออกมา แต่ตอนเนี้ยมันด้วยเอ้ยเราได้กลับสู่ โลกที่เราเคยผ่านมาแล้วเนาะแล้วผมก็เลยต้องโหทำงานหนักมากอะจริงตอนนี้คือหลังจากจบละครคุณชายมาก็ไหนจะงานนอก แล้วก็ตอนนี้คือเราก็มา plan ในเรื่องของละครใหม่ในปีหน้าด้วยอะไรเงี้ยครับ
ยืนยัน
ให้มาถามผมเอง
ใช่เขาบอกให้มาถามเราบ้างเพราะว่า
พี่ มันมีข่าวลือว่าต้นสังกัดเขาแบบว่าสั่งห้ามไม่ให้ลงรูปคู่รูป
ไม่ให้เปิดตัวความรักเยอะอะไรอย่างเงี้ย
หายไปเลย
อ๋อก็โอ้ไม่ขนาดนั้นหรอกครับ ก็คือว่าคือเหมือนที่ผมบอกอะผมก็ทำงานหนักครับช่วงนี้คือเราอาจจะไม่ได้แบบ ไปแบบไปในสถานที่มันเอ้ยถ่ายรูปกันหรือว่าอะไรเงี้ยแต่เราก็ยังใช้ชีวิตในการที่แบบเอ้ยไปกินข้าวหรือแบบว่าไปเล่นนู่นนี่นั่นอาจจะไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนได้เห็นแค่นั้นเองครับ
ก็คือไม่ได้เจอใบสั่งใดๆว่าแบบว่าเอ้ยหยุดพักลงรูปก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้
โอ้ยังไม่ขนาดนั้นครับยังไม่ขนาดนั้นครับ
พอการใช้ชีวิตมันลดลงหมายถึงว่าการไปถ่ายรูป
ไลฟ์สไตล์มันลดลง
อย่างเงี้ยลูกมัน
หมายถึงไลฟ์สไตล์ลดลง
ไลฟ์สไตล์ที่เมื่อก่อน
ไม่ได้ถ่าย vlog ด้วยกันแล้วไม่ได้ไปถ่ายรูปอะไรกันด้วยกันบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันต้องปรับจูนอะไรกันไหมคะหรือว่ามีปัญหา
จริง คือมันมีปรับจูนไหมมันก็มีครับแต่ว่าด้วยเหมือนตอนนี้เนาะคือมันถ่ายไหมมันก็มีครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้บ่อยเหมือนเมื่อก่อนแค่นั้นเองครับคือหลักๆก็ด้วยเรื่องของความรักของผมเนาะคือใช่แหละเมื่อก่อนคือทุกคนจับตามองอะไรเงี้ยครับคือมันก็เป็นคู่รักที่ทุกคนจับตามองอยู่ แต่สุดท้ายแล้วอะคือผมก็คือถามว่าเอ้ยมีความรักมีไหมมันก็ยังมีอยู่ครับ แต่ว่าณตอนเนี้ยคือผมก็ต้องทำงานไปด้วย ผมก็เป็นคนหนึ่งที่มันคือผมจะพูดเอาไว้เสมอว่าไม่ว่าจะวันทอง ไม่ว่าจะคุณชาย ผมยังไม่ประสบความสำเร็จเลยอะผมอยากประสบความสำเร็จมากกว่านี้ ผมก็จะจริงจังกับมันให้มันมากขึ้นกว่านี้อะไรเงี้ยครับคือผมก็ยังไม่คิดว่าคุณชายเนี่ยเฮ้ยคนพูดถึงทั่วประเทศเลยวันทองพูดถึงพระวัยทั่วประเทศเลยประสบความสำเร็จแล้วผมก็ยังคิดว่าเฮ้ยมันยังไม่ประสบความสำเร็จสำหรับผม ผมอยากไปไกลให้มากกว่านี้ ผมก็จะจริงจังกับการทำงานเนี่ยมาก ๆเลยครับ
เบสเข้าใจใน part นี้ไหมคะน้องเบสเข้าใจใน part นี้ไหมคะ
เข้าใจไหมคือมันก็มีการพูดคุยกันครับก็ต้องมีการปรับจูนเข้าหากันนี่เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วครับ ก็จะเป็นเรื่องของโซเชียลด้วยแหละครับคือเบสก็จะบอกเสมอว่าผู้หญิงเนี่ยก็จะโดนด่าอะไรเงี้ยครับก็ ก็ข้างนอกแหละก็เป็นเรื่องของข้างนอกแหละก็คือว่าผมก็จะคอยบอกน้องไว้เสมอแหละว่าสุดท้ายแล้วผมก็อยากให้ใช้ชีวิตแบบ คือสุดท้ายมันก็ความรักมันก็คือของเราสองคนน่ะเราจะคิดยังไงตัดสินใจยังไงสุดท้ายเราผมก็อยากจับมือกับน้องไปด้วยกันสองคนถามว่าข้างนอก เฮ้ยเขาเป็นกำลังใจให้เฮ้ยเราขอบคุณเขาเราขอบคุณครับเราดีใจมาก แต่ว่าอะไรที่เฮ้ยมันไม่ดีมันจะส่งผลต่อความรู้สึกเราเนาะมันก็พอมันส่งผลไม่ดีมันก็จะเข้ามาถึงในชีวิตประจำวันเราด้วยอ่ะเพราะฉะนั้นผมก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นผมก็อยากให้ฟังแต่สิ่งดีๆแล้วก็ในสิ่งอะไรที่มันจะใช้ชีวิตต่อไปอยากให้เป็นสิ่งที่เรารับฟังกันสองคนมากกว่า
แต่น้องก็เข้าใจมาก
ก็ทุกครั้งก็จะมีการพูดคุยกันเสมอครับไม่ว่าจะเจออะไรมานู่นนี่นั่นก็ขออย่างเดียวคือไม่ว่าใครจะไม่เข้าใจยังไงสุดท้ายขอแค่เราสองคนเข้าใจกันเท่านั้นเนี่ยมันเพียงพอแล้ว
การยืนยันให้มั่นใจนิดนึง
จะได้หายสงสัยแล้วว่าเราไม่ได้มีอะไรมีปัญหา
โอ้ก็ยังรักกันเหมือนเดิมครับยังไงก็ยังเป็นน้องเบสเหมือนเดิมเราก็ยังใช้ชีวิตด้วยกันเหมือนเดิม
โอเคค่ะขอบ
ล่าสุดเขาก็ จะ
รับปริญญาใช่ไหมครับก็โอ้โหแสดงความยินดีกับน้องด้วยก็เห็นน้องเกรดดีเลยอะไรเงี้ยน้องเอามาให้ดูก็ยินดีกับน้องด้วยครับที่น้องประสบความสำเร็จก็อยากให้แฟนคลับหรือใครที่ชื่นชอบน้องรักน้องก็ไปให้กำลังใจน้องด้วยครับก็วันที่15ที่มหาวิทยาลัยม.กรุงเทพครับผมก็ฝากไปด้วยครับ
เรียนจบเออ
ขวัญน้องแต่ละชิ้นที่เรามอบให้กันอ่ะมันจะต้องมีมูลค่าอะไรไปเลย
มันใหญ่
มันจะใหญ่ขึ้นทุกปีทุกชิ้นทุกเทศกาล
อันนี้จะต้องใหญ่ขึ้นไหม
คือจริงๆจริงๆผมก็คิดหนักเหมือนกันนะพอแบบว่าทุกคนไปโฟกัสเรื่องนั้นน่ะ มันสุดท้ายแล้วอ่ะมันจะไม่ได้อยากอะไรที่มันจะไม่ได้ให้อะไรที่เราอยากให้อ่ะบางครั้งมันพอทุกคนโฟกัสว่าเฮ้ยตอนนี้ทำมาหลักแสนปีหน้าต้องหลักล้านอย่างเงี้ยแต่บางครั้งอ่ะถ้าเผื่อสมมุติผมไปเจอสิ่งที่มันมีค่าทางจิตใจที่มันราคาแค่แบบ50 บาท10 บาทอ่ะแล้วผมอยากให้แล้วผมจะกล้าให้เขาเหรอทีเนี้ยผมก็เลยแบบจะบอกเอาไว้เสมอว่าสุดท้ายแล้วว่าความรักให้เป็นสิ่งที่เราสองคนรับฟังกันเองเถอะนะครับแล้วก็ใครที่ให้กำลังใจมาอะไรเงี้ยก็ผมรับไว้แล้วก็ยินดีผมอ่านตลอดอะไรเงี้ยครับอะไรที่ไม่ดีก็แบบว่าเฮ้ยอยากให้น้องแบบเฮ้ยไม่บางครั้งไม่ต้องฟังบ้างถ้ามันว่าเข้ามาในเรื่องของชีวิตประจำวันอะไรเงี้ยครับ
ได้ครับ